เบนซ์ Shock Point ครับ
บอล Shock Point ครับ
เราอยู่ทีม Profender Racing Team ครับผม ก็วันนี้มากับรถแข่งเบอร์ ห้าสิบเอ็ด แก๊ง Shock Point ก็วันนี้ส่งเข้าประกวดทั้งหมด สี่ ลำครับ จริงๆ เบนซ์ อยู่สิบเซียนมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ปีแรกที่แข่งสิบเซียนเลยคือมาดูป๊าแข่งครับ แล้วพอตัวเองมีโอกาสก็เลยมาแข่งรุ่น revo ครับ เพราะว่า เป็นรุ่นรถที่เราค่อนข้างมันใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะในการแข่งมันครับ โคตรตื่นเต้นครับผม
คือแต่งแข่งสิบสนามก็ลุ้นว่ารถใครเหนียวรถใครดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายวันวัดกันยาวๆครับ
ไม่ใช่ว่ารถแรงแล้วจะกินตลอดไม่ใช่ครับรถต้องเหนียวจริงๆครับ
ก็มี Shock Point ครับกับ Brake Point ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครอยากซื้อเบรกก็ไป Brake Point ใครอยากไปซื้อโช้คก็ไป Shock Point ครับ ฝากสองเพจนี้ด้วยครับ ใครจะซื้อของก็ติดต่อได้ครับ Shock Point ครับ หรือพิมพ์ YouTube ว่า Shock Point คลิปสนุกเพียบครับผม